รุ่นนี้เป็นชุดเดรสนะคะ พี่เป็นเดรสผ้ายืดวูลเวฟนะคะ เนื้อผ้าค่ะพี่มีน้ำหนักเนื้อผ้าทิ้งตัวตัวนี้ซักไม่ต้องรีดค่ะพี่ใส่ได้เป็นปีเนื้อผ้าไม่ย้วยนะคะ พี่งานค่ะพี่เป็นคอปกแบบนี้นะและซิปรีดได้จริงนะคะ พี่ผ้าดีมากๆนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็แขนใหญ่ใส่สบายนะคะ พี่งานเป็นของสาวอวบนะ แขนยาวนะคะ พี่มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างค่ะ พี่ใช้งานได้จริงนะ ตัวนี้นะคะ งานสวยมากๆพี่ดูลายนะ ส่วนด้านหลังนะคะ พี่เป็นแบบนี้นะ พิมพ์ลายให้อย่างดี เป็นผ้ายืดวูลเวฟผ้าเทพตัวเดิมนะคะ พี่เนื้อผ้านุ่มนะ นุ่มยืดใส่สบายตรงนี้ไม่มีซับในนะคะ ที่สำคัญผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆค่ะ รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า สี่สิบแปด นะคะ ความยาวชุด สี่สิบเก้า นิ้วนะ งานเป็นชุดเดรสยาวนะคะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปถึงใส่สวยนะคะ อกหน้าผ้า สี่สิบแปด ชุดยาว สี่สิบเก้า ค่ะ พี่ให้พี่แค่ สองสองเก้า เท่านั้นนะ พี่ฟังสิ่งที่พูดเป็นหลักนะคะ เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสิ่งที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะคะ พี่เรา
กับแสงค่ะ สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องนะคะ พี่อยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะ พี่เวลาพี่สั่งนะ พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยนะคะ พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะคะ สีนี้ค่ะพี่จะเรียกสีขาวนะ พื้นจะเป็นสีขาวนะคะ พี่และลายกุหลาบจะเป็นสีแบบออกน้ำตาลครีมครีมแบบนี้ค่ะ งานสวยมากๆ ให้แค่สองสองเก้านะ และสีนี้นะคะพี่ จะเป็นสีชมพูนะคะ พี่ตัวนี้ค่ะ พื้นจะเป็นสีชมพูนะคะ พี่และลายเป็นแบบนี้นะ เป็นกุหลาบสีออกครีมครีมแบบนี้นะคะ ครีมครีมแบบ แบบนี้นะคะ พี่ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นค่ะพี่ค่าส่งค่ะพี่ ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายนะคะ พี่เป็นแบบพร้อมโอนนะจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ รุ่นนี้ชุดเดรสนะ เป็นเดรสผ้ายืดวูลเวฟนะ ผ้าเทพตัวเดิมเลยค่ะพี่ผ้าใส่สบายมากๆค่ะ ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะคะ ถ้าพี่รับสีนี้พิมพ์สีชมพูนะคะ พี่พื้นนี้ตัวนี้พื้นจะเป็นสีชมพูนะ และกุหลาบจะเป็นสีออกครีมครีมแบบนี้นะคะ พี่งานสวยมากๆนะ และสีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้ค่ะ พี่พี่พิมพ์สีขาวนะคะ พี่พื้นจะเป็นสีขาวนะลายกุหลาบลายกุหลาบจะเป็นสีออกครีมครีมแบบนี้นะคะ พี่ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะคะ งานสวยมากๆนะคะ พี่งานมีสองสีนะ สีชมพูกับสีขาวค่ะ
รุ่นนี้เป็นชุดเดรสนะคะ พี่เป็นเดรสผ้ายืดวูลเวฟนะคะ เนื้อผ้าค่ะพี่มีน้ำหนักเนื้อผ้าทิ้งตัวตัวนี้ซักไม่ต้องรีดค่ะพี่ใส่ได้เป็นปีเนื้อผ้าไม่ย้วยนะคะ พี่งานค่ะพี่เป็นคอปกแบบนี้นะ และซิปรีดได้จริงนะคะ พี่ผ้าดีมากๆนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็แขนใหญ่ใส่สบายนะคะ พี่งานเป็นของสาวอวบนะ แขนยาวนะคะ พี่มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างค่ะ พี่ใช้งานได้จริงนะ ตัวนี้นะคะ งานสวยมากๆพี่ดูลายนะ ส่วนด้านหลังนะคะ พี่เป็นแบบนี้นะ พิมพ์ลายให้อย่างดี เป็นผ้ายืดวูลเวฟผ้าเทพตัวเดิมนะคะ พี่เนื้อผ้านุ่มนะ นุ่มยืดใส่สบายตรงนี้ไม่มีซับในนะคะ ที่สำคัญผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆค่ะ รุ่นนี้นะคะพี่อกหน้าผ้า สี่สิบแปด นะคะ ความยาวชุด สี่สิบเก้า นิ้วนะ งานเป็นชุดเดทยาวนะคะพี่แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปถึงใส่สวยนะคะ อกหน้าผ้า สี่สิบแปด ชุดยาว สี่สิบเก้า ค่ะพี่ให้พี่แค่ สองสองเก้า เท่านั้นนะ พี่ฟังสิ่งที่พูดเป็นหลักนะคะ เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะคะพี่เรา
กับแสงค่ะ สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องนะคะ พี่อยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะ พี่เวลาพี่สั่งนะ พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยนะคะ พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะคะ สีนี้ค่ะพี่จะเรียกสีขาวนะ พื้นจะเป็นสีขาวนะคะ พี่และลายกุหลาบจะเป็นสีแบบออกน้ำตาลครีมครีมแบบนี้ค่ะ งานสวยมากๆ ให้แค่สองสองเก้านะ และสีนี้นะคะพี่ จะเป็นสีชมพูนะคะ พี่ตัวนี้ค่ะ พื้นจะเป็นสีชมพูนะคะ พี่และลายเป็นแบบนี้นะ เป็นกุหลาบสีออกครีมครีมแบบนี้นะคะครีมครีมแบบ แบบนี้นะคะ พี่ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นค่ะพี่ค่าส่งค่ะพี่ยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายนะคะ พี่เป็นแบบพร้อมโอนนะจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ รุ่นนี้ชุดเดทนะ เป็นเดทผ้ายืดวูลเวฟนะ ผ้าเทพตัวเดิมเลยค่ะ พี่ผ้าใส่สบายมากๆค่ะ ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะคะ ถ้าพี่รับสีนี้พิมพ์สีชมพูนะคะ พี่พื้นนี้ตัวนี้พื้นจะเป็นสีชมพูนะ และกุหลาบจะเป็นสีออกครีมครีมแบบนี้นะคะ พี่งานสวยมากๆนะ และสีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้ค่ะ พี่พี่พิมพ์สีขาวนะคะ พี่พื้นจะเป็นสีขาวนะลายกุหลาบลายกุหลาบจะเป็นสีออกครีมครีมแบบนี้นะคะ พี่ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะคะ งานสวยมากๆนะคะ พี่งานมีสองสีนะ สีชมพูกับสีขาวค่ะ